ไม่ได้ยักเทีย
โอ้ยทะเล50เที่ยงกับบุญหัวแล้ว
ปาด50เลยป่ะปาด
ยืนตายเอา
สุดยอด
ก็ยังว่าค้างเอา ถ้าวิดพื้นนั่น
50นี่สุดยอดละบ่มีคนละ
ก็ยังว่าถ้าเฮ็ดแล้วแล้วนั่นบ่คือ นอนบ่ตื่นแล้ว อีหลี
50เทีย
เออ บืนใส่เอา ฮะ
มันดีพอที่มันเป็น มันใจนอนมาซื้อ
เย้
เวียดเพื่อนเนี่ยพ่อแม่เนี่ยจังเอื้อน
วิดพื้น
โอ้ย เวียดเพื่อนซื่อๆนะ
นี่หยังกระไดดิ
บ่แม่นว่าวิด วิดข้างพื้น อุ้ยเจ้าก็ได้
มาถ่ายรูปหน่อยเร็ว สวยๆ
มีแก้วว่าไงพ่อมีแก้วยาว
นั่นดิแก้วตั้งข้างหลังแก้วอะไร
โอ้ยก็เดี๋ยวไม่เป็นนะไอ้แก้ว
นี่เอาฟ้าสาย
แก้วร่างสี
ไหนอะ
แก้วครับ
นี่ไงถ่ายอยู่
แก้วครับ โอ้ มีแก้ว มานั่งกินเบียร์กันไม่กินเหล้า เราไปยกมาเลย ได้ก็เสีย
นั่งลงนั่งลงนั่ง
อยู่บ้าน แบบตั้งแต่แล้วบ่ได้ พ่อพี่พ่อ